สู่ครัวย่าหนิงนะคะ วันนี้ย่าหนิงได้หมากสะท้อนมา บ้านเฮาเอิ้นบักตองนะคะเนาะย่าหนิงจะมาตำบักตองกินตอนเย็นนะคะ ตองตองย่าหนิงก็มะเขือคืนค่ะสุดยอดของการใส่ หนิงก็จะมีพริก มีกุ้งแดงนะคะ มีกุ้งแดง ย่าหนิงจะใส่กะปินะคะวันนี้ย่าหนิงก็มีกะปิหอมๆ ขอบคุณการทำคอนเทนต์คันนี้จากพี่แดงนะคะ พี่แดงเอากะปิมาให้ตำตั้งแต่ตำน้ำพริกกะปิวันนั้น กะปิใหม่ๆ แล้วก็ น้ำตาลปี๊บค่ะน้ำตาลปี๊บ ก็จะมีน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้า น้ำปลาแล้วก็ ผง เอ็ม เอส จี นะคะ ใครกินก็กิน ใครไม่กินก็ยกเลิกไปนะคะ แล้วแต่ใครชอบไม่ชอบ แค่หนิงตำลูกหนึ่งนะคะตำลูกหนึ่งก็ได้ประมาณครกหนึ่งติดตามชมนะคะ ติดตามชม เราจะมาปรุงกันก่อนว่าเราจะใส่อะไรมั่ง กุ้งแดงย่าหนิงใส่มะเขือ มะเขือคืนลงไปละ กุ้งแดง กะปินะคะ น้ำตาลปี๊บย่าหนิงไม่ได้ละลายเลย ไปตัดกัน น้ำปลานะคะ น้ำปลา นึกว่าฝนจะมาวันนี้ น้ำปลาร้านะนางงามนางงามขาดไม่ได้นางเอกของเรานางเอกของเรา ขาดไม่ได้ ผงชูนะคะ เอ็ม เอส จี ค่ะ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ เราก็จะมาโขลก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 กันติดตามชมนะคะ ติดตามชมค่ะย่าหนิงขอไปโขลก